อยากรู้ไหมคุณจะเป็นอย่างไรในอีก 10 20 หรือ 30 ปีข้างหน้า ถ้า
รีบทำนะรายงานเช้านี้ไม่ช่วยนะเว้ย เฮ้ย โทรศัพท์รุ่นใหม่เปิดตัวว่ะ เครื่องนี้ก็ ทัชสกรีนลำบากเลยต้องตำละ
เออ เราก็ลืมไปเลยว่าวันเนี้ยเราก็ต้องซื้อกระเป๋าคอลเลคชันใหม่เหมือนกัน
จัดไป
ใครอะ
มือถือรุ่นเก่าๆมันก็ยังใช้ได้ดีนี่ส่วนเธอเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วนะนี่แน่ใจกันเลยทั้งสองคนนะว่าจะสั่งซื้อกันจริงๆอ่ะ
นี่ลุงเป็นใครเนี่ย รู้จักชื่อผมได้ไง นี่พวกผมจะสั่งซื้อของอะไรกันเนี่ย มาห้ามทำไม
ฉันเนี่ยก็คือแกในอีก30 ปีข้างหน้าไง
ลุง ดูหนังเยอะนะเนี่ย
แกไม่เชื่อใช่ไหมหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าฉันคือแกก็คือแกมีปานแดงรูปหัวใจที่หลังหูด้านขวา แกชอบซ่อนเงินไว้ใน
พอ แล้ว ย้อนเวลากลับมาทำไมอะ
ก็เพราะความไม่มีวินัยทางการเงินของแกเนี่ยแหละและไม่วางแผนทางการเงินเนี่ยมันทำให้อนาคตของแกทั้งคู่น่ะลำบากฉันจะพาไปดูตอนวัยรุ่นชอบซื้อของตามเทรนด์ของมันต้องมีแพ้ใจตัวเองตลอดพอทำงานก็ใช้จ่ายเดือนชนเดือนไม่เคยคิดออมตอนมีครอบครัวก็มีหนี้ท่วมหัวไม่มีเงินเก็บไว้ให้ลูกเรียนอีก อยากไปดูตอนแก่กันไหม
พอ พอเถอะช่วยด้วยเถอะ ขอร้อง
ก็ไอที่มาเนี่ยก็จะมาช่วยนี่แหละพร้อมไหมไป
นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่แหละที่จะช่วยพวกเราได้
เห็นเจ้าตัวนี้ไหม มันคือ Money Monsters ศัตรูร้ายทางการเงิน อุปสรรคที่ทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่ หนักสุดก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินไม่รู้จักจบ โอ้โห Money Monsters เต็มตัวเลย อย่าเพิ่งตกใจ ที่ INVESTORY เราเริ่มกันที่สำรวจตัวเองก่อนว่าต้องมีเงินออมแค่ไหน ผลตอบแทนเท่าไหร่ ที่จะพาไปสู่เป้าหมาย แล้วมารู้จักการลงทุนแต่ละประเภทจะได้เลือกถูกว่าแบบไหนที่เหมาะกับเรา ทั้งเรื่องความเสี่ยงและผลตอบแทน และที่สำคัญ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นธุรกิจที่ดีต่อโลกด้วยนะ เด็ดสุด ได้ทดลองซื้อขายหุ้นเสมือนจริงที่ห้อง Big Battle
เป็นไงเจ๋งไหมล่ะ
ที่นี่นะมีครบหมดเลย ให้ความรู้เรื่องการลงทุน ได้ลองเล่นจริง เข้าใจง่าย แถมสนุกด้วย
ไงพร้อมที่จะออกไปทำตามเป้าหมายแล้วหรือยัง
ขอบใจนายมากจริงๆนะ นายคือฮีโร่ของเราเลย
ฮีโร่ตัวจริงอยู่ที่นี่ต่างหากแต่หวังว่าเราคงไม่ต้องย้อนเวลากลับมาช่วยนายอีกแล้วนะ
พอแล้ว
แล้ว เราได้แต่งงานกันจริงๆเหรอ
ฮีโร่ตัวจริงอยู่ในตัวคุณ เรียนรู้เรื่องการลงทุนเริ่มต้นที่ INVESTORY